สวัสดีครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่ง กล่องพัสดุนะครับที่ เพิ่นส่งมาให้นะครับว่าในนี่มันสิเป็นอิหยังครับคือห่อดีคักแน่แท้ เอาเดี๋ยวเรามาเบิ่งนะครับ นอนตื่นใหม่ครับนอนตื่นมาแล้วก็ มาเห็นพัสดุพอดี เอา เราจะมาทำการตอนแรกว่าสิแกะแล้วแต่ว่า เห็น อยากให้พี่น้องลุ้นนำครับ เอามาแกะกันครับ ว่ามันคืออะไร มันคืออีหยัง มันคืออะไรมาดูกันเลยนะครับ ห่อดีครับแต่ว่า
ห่อคักเนาะ
<laughs> มาลุ้นไหมแม่
บ้านนี้นั่น
มาลุ้นไหมว่ามันคืออะไร เอามาลุ้นนำกันครับ
มันมีอีกห่อหนึ่งอยู่ค่ะ
ทักทายพี่น้องแน่หน่อย สวัสดีจ้า เห็นบ่เห็น
บ่เห็น
นี่ นี
สวัสดี่จ้า
ถือฮอตซอนอันเฮ็ดอิหยังกิน
เฮ็ดแนวกิน
เฮ็ดอิหยังกินแม่
เฮ็ดแนวกินขัวหนู
เอานี่มาลุ้นมาลุ้น
ขัวหนู
ขัวหนู
ขัวหนูใส่ผักชี
โอ้ ขัวหนู ยังมีอีกสั้นหนึ่ง
บ่แม่นบักทุเรียน
ยังมีอีกสั้นหนึ่ง <laughs> เอามา โอเค โอ้ อันนี้เป็นกล่องเป็นกล่อง เอาละครับ เรากำลังดูว่ามันคืออะไรอยู่ในนี้
อ๋อ
โอ้โห ผลิตภัณฑ์สมุนไพรตราหมอเสง
<laughs>
<laughs> ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับส่งมาให้บำรุงร่างกาย นะครับ
บาดนี้แล้วบาดนี้แล้วบาดนี้สิอ้วน
ยาหมอเสง บ่อ้วนบ่อ้วนอ้วนหลายบ่ดี
อ้วนบ่
นี่ครับยาหมอเสงนะครับเดี๋ยวสิตั้งให้พี่น้องเบิ่งว่ามีหยังแน่เนาะ โอเคอันนี้2กล่องแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นเผาผลาญไขมัน อันนี้น่าจะเป็นถ้าจำบ่ผิดตอนนั้นขายยาหมอเสงอยู่เนาะตะกี้เนาะ ครับอันนี้บรรจุภัณฑ์เก่า อันนี้ก็เก่าแต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นใหม่นี่ มันคืออะไรใหม่นี่เดี๋ยวแกะดูก่อน แกะเบิ่งก่อนครับป๊าด บ่ถูกเด้อนี่เบิดนี่ สิบ่ ถ้าจำได้ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ อันนี้น่ะ 1,800 บาท
ปาดโธ่ คือแพง
เนี่ย 1,800 บ่รู้ว่า 1,900 หรือยังตอนนี้ อันนี้ขวดหนึ่งน่าจะประมาณ 700 บาท ถ้าบ่ขึ้นราคาเด้นะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์หมอเสงนะครับ เดี๋ยวสิบอกให้ฟังว่า อันผลิตภัณฑ์นี่มันทบทวนความรู้ตะกี้ว่าสิจำได้บ่นะครับ เดี๋ยวแกะเบิ่งก่อนว่าอันนี้คือหยัง อันนี้คือกล่องสีอะไร
ตอน
โอ้ อันนี้คือหยัง
ตอนแม่กินอัน 18
น่าจะเป็นเอสเฮิร์บ 2 น่าจะเป็นกระชายดำของผู้ชายนะครับ อันนี้เผาผลาญไขมันนะครับ ผู้ที่มีความดันไขมันในเลือดสูงนะครับ กินเข้าไปแล้ว ถ้าผู้ใดบ่เคยกินนี่ เวลากินเข้าไปแล้วตะกี้เนาะ มันสิเฮ็ดให้เฮาถ่ายออกมานี่ดำเบิดเลยนะครับ อันนี้ปรับธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟนะครับ กินเข้าไปแล้วก็สิแข็งแรง จากบ่มีพลังก็สิมีพลัง เพราะว่าผู้นี้กินเบิดหลายกล่องแล้ว
18 กล่อง
18 กล่องตะกี้
กินแล้วหน้าขาวๆ ตอนนั้นเนาะ
แม่นบ่
ขาวเลย
อันนี้ก็คือเพิ่มความเป็นชาย กระชายดำตราหมอเสง หมอเสงนี่มีเมีย 13 คน มีลูกอยู่ 12 คนไหม มีลูกอยู่ 33 คนว่าซั่น <laughs> โอเคครับพี่น้องครับ เอา เดี๋ยวจบคลิปไว้ส่ำนี้ ขอบพระคุณครูบาอาจารย์ที่ส่งมาให้นะครับ ขอให้มีความสุข ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงๆ ยอดขายปังๆ เด้อครับ ขอบคุณอาจารย์อำพล ดาแลนะครับ ขอบคุณครับ ไปกินเฮาบัดทีนี้
แบ่งกันกิน
กินแล้วจะได้แข็งแรง แข็งแรง บาย